โดนนะโดนเลยฮะเรียบร้อยฮะยิงธนูซัดเข้าไปโอ้โหหน้านี้มันจะเหลืออะไรครับเข้ามาหน้านี้บอกเลยว่าหากระจายฮะยิงอย่างนี้แตกกระจายครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านกลับมาเจอกันกับ Channel เฮียเข้มสายปั่นนะฮะ <laughs> วันนี้เฮียเข้มเปิดเผยตัวตนอันสุดหล่อนะฮะเข้มไม่เข้มก็ดูตรงนี้เอานะฮะ <laughs> เฮียเข้มอยู่กับ Legend of หัวอยู่นะฮะตำนานแห่ง ฮู้ยี่ไม่รู้อ่านว่านะ อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้ภาษาจีนอ่านยากนะรู้แต่เป็นนักเป็นนักธนูนะตำนานคนนี้เขาเป็นนักธนูนะ นึกออกนะ เป็นนักธนูผู้ยิ่งใหญ่ฮะ กับทุนเกือบแสนนะวันนี้เนื่องจากว่ารวยนะฮะแตกมานะฮะจากเกมอื่นนะฮะ <laughs> วันนี้จะเอาเงินมาลองลองเล่นเกมที่ไม่ค่อยเล่นแล้วกันนะ เล่นเกมใหม่ๆดูนะ ห้าห้าเจ็ดโอเคแปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาท เงินเยอะขนาดนี้มันเล่นเบ็ดอย่างนี้คงไม่น่าจะได้อะ ผมระดับนี้มันต้องขั้นสตาร์ทต้องสตาร์ทสิบห้านะใน bet ต่ำสุดที่ผมจะเล่นนะ ฟาดเทอร์โบก่อนนะฮะแล้วก็ ขอดูห้าสิบรอบนะ ไป ตำนานฮูยี่นะฮะ Legend of ฮูยี่ ฮูยี่เขาเป็นนักธนูนะเขาเป็นคนที่ยิงดวงอาทิตย์ให้ดับนะผมจำตำนานถ้าจำไม่ผิดนะ อ้าวก้อนโตซะแล้วร้อยบาทนะมาแล้วฮะ ทำอะไรต่อฮะกูรู้แล้วว่าได้ร้อยหนึ่ง <laughs> ไปเถอะ ไอ้ยา นี่เป็นคนที่ยิงดวงอาทิตย์ให้ร่วงลงมานะ เนื่องจากวันนั้นเขาร้อนมากนะฮะเขาประมาณว่า คนในหมู่บ้านเกิดความร้อนแบบจนอดอดทนไม่ไหวนะก็เลยมายิงดวงอาทิตย์ให้มันดับนะ ปรากฏว่าดวงอาทิตย์ตกเลยนะฮะโอ้ยไปยิงดวงอาทิตย์แม่งยังโหด คนบ้าอะไรยิงดวงอาทิตย์ดับได้นะ มันเอาอะไรยิงผมอย่างอยากรู้ธนู มันไม่ละลายกว่าหนึ่งดวงอาทิตย์นะ <laughs> เออตำนานมีแต่เรื่องแปลกๆนะฮะ <laughs> บางตำนานก็ไม่สมเหตุสมผลนะ คนบ้าอะไรไปยิง <laughs> ดวงอาทิตย์ดับ เอาก้อนโตจ้ะ รู้แต่ว่าเอาเงินมาก่อนนะตอนนี้ โอ้ยบวกกันแล้วเว้ย เริ่มมีเลขบวกแล้วนะ แต่ยังไม่พอแต่ยังไม่พอ ไปปล่อยมันยิงไปโอ้ยสอง scatter เว้ยเราต้องใช้สาม scatter นะเกมเนี้ย ร้อยสี่สิบสามมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆยังบวกอยู่นะยังบวกอยู่นะฮะ อย่างน้อยมีการบวกก็ถือว่าโอเคนะ ในเกมนี้ยังไม่ติดลบครับ ระหว่างทางที่เดินมาห้าสิบทางห้าสิบรอบนี้ฮะ ยังไม่ลบจ้ะ เอาสอง scatter เกมนี้น่าจะใช้สาม scatter นะ เอาจริงๆนะเกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะ แต่ผมแค่เคยไปอ่านเนื้อเรื่องของมันนะฮะ ไอเนี่ยเป็นคนยิงดวงอาทิตย์ให้ดับนะฮะ เฮ้ย ไม่เห็นนะ ตอนมันยิงมันยังถอดเสื้อเลย มันน่าจะร้อนมากนะ สมัยก่อนไม่มีไม่มีแอร์นะฮะ ต้องเข้าใจกัน มันไม่มีแอร์ดังนั้น มันก็เลยเกิดเรื่องบ้าๆขึ้นนะ ควรไปยิงดวงอาทิตย์ให้มันดับฮะ <laughs> งงเลยผม ก้อนโตจากก้อนโตจากก้อนโตจาก ร้อยห้าสิบ โอ้โห ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวดูก่อนนะ เกมนี้ปั้นทุนถึงแสนไหมเนี่ย ผมเชื่อว่ามันไม่ค่อยมีคนเข้ามาเล่นนะเกมนี้ น่าจะไม่มีเลยแหละ น่าจะไม่มี ในเมื่อมันไม่มีคนเข้ามาเล่น ผมว่าดีไม่ดีโบนัสมันอาจอยู่ในนี้ก็ได้ เออ มันไม่ค่อยมีคนมาเล่นไง คนชอบไปเล่นเกมที่เขาฮิตเว้ย เกมยอดฮิตคนจะไป เกมไหนไม่ฮิตก็ไม่แตกกันเลยนะ โอ้โห ยิงเอายิงเอาเลยนะดวงอาทิตย์เนี่ย อุ้ยสอง scatter ตลอดเลยอ่ะ อยากเห็น ฟรีสปิน มันไม่ใช่อะไร ไหนๆก็มาเล่นครั้งแรกผมก็อยากดู ฟรีสปิน ที่จะเกิดขึ้นว่ามันเป็นยังไงนะ เอ้านั่นไง พูดถึง ฟรีสปิน ฟรีสปิน มาเลยครับผม เอาละสิ แตกเลยปะเนี่ย เอาฮะ ฟรีสปิน เข้าแล้วนะ แต่ไม่รู้มันคืออะไรนะ อ๋อ มันจะคูณไปเรื่อย ระหว่างคูณ อ๋อ เข้าใจละ สะสมตัวคูณครับ คูณไปเรื่อย แล้วก็ยิงไปเรื่อย เอ้า อย่างนี้นี่ไง เห็นไหม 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 บวกจ้ะ ไปพี่ แปด แปดหมื่นสี่พันละ จากแปดหมื่นสามอะ มันจะคูณไปเรื่อย ทุกรอบการหมุนจะบวกไปเรื่อยนะ อืม มัน มันเป็นตัวคูณที่เพิ่มอย่างนี้นี่โอ้ยสวยดิ ได้ป่ะนี่ โอ้โห ก้อนโตจ้า บอกแล้ว อีกร้อยห้าสิบเว้ย แปดหมื่นสี่แล้วฮะ บวก ใกล้แล้วนะ บวกจะพันแล้วเนี่ย โอ้โห บวกเกือบพัน สี่ร้อยสามสิบหก มาดูยอดรวมผมข้างล่างนะฮะ แปดหมื่นสี่พันสองร้อย นะ จาก แปดหมื่นสามพันห้าร้อย ฮะ เหลืออีกสองร้อยเมื่อกี้ผมก็จะได้อะไรนะ ก็จะได้หนึ่งพันแล้วนะ บวกกับพันหนึ่ง ยิงธนูหักนะ ยิงไม่เข้า โอ้โห รอบนี้โตมาก เจ็ดสิบห้า ไป ไป ถ้าจังหวะที่มันได้ ฟรีสปิน แล้วต้องปรับ bet นะ ปรับ bet ไปเลย จะเป็นต้องปรับ bet นะฮะ เพราะในจังหวะนี้เราได้มาแล้ว อยากเห็นของแรงเข้าอ่ะ ร้อยสามสิบห้านะ ผมชอบเลขนี้ ผมชอบเลขนี้ครับ เดี๋ยวหมุนมือก่อนแป๊บนึง คือผมอยากได้แบบอยากอยากได้แบบ แตกก็ต้องแตกเยอะอะ เมื่อกี้เมื่อกี้ warm bet ต่ำนะเมื่อกี้ไม่ได้อยากให้มันเข้านะ free spin ผม warm เล่นได้เสียร้อยรอบนะฮะโอเค ไปเลยจ้ะ ไหลไปเลยไหลไปเลย อ้าววายจ้ะ โอ้โหห้าสิบสองเลยฮะ ธรรมดาที่ไหนเนาะ อ้าวผมดันไปกดมันนะฮะ มือมือมันดื้อมือมันดื้อ ห้ามกดนะมันจะมันจะลบออก จำนวน auto มันจะหาย ปั๊บ ไปเลยไปเลย ไม่กลัวไปเลย ไปยิงอะไรแถวนั้นวะ สวยครับดอกนี้ฮะ โอ้โหเจ็ดสองศูนย์จ้า ยังยังไม่ได้อะไรนะเจ็ดสองศูนย์ก็จริงแต่เราหมุนอย่าลืมยิงยิงครั้งละร้อยสามห้านะ ยิงอย่างแพง แปดเจ็ดเจ็ดเว้ย ก็ยังดูดีอยู่เนี่ย มา ยิงไปลูกยิงไป ยังอยู่เฉียดเฉียดทุนฮะยังเฉียดเฉียดทุนอยู่ฮะ ยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหน Legend of HOUYI หูยี โอ้โหสวยจ้ะดอกนี้ยังไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่สามสี่สอง อยากได้แบบยิงทีเดียวเข้าสามพันสี่พันอย่างเงี้ยได้ปะ นี่ bet ร้อยสามห้านะโอ้โห scatter มาสองจ้าเกือบแล้วเกือบแล้ว scatter ไม่มีเหรอไง ฟรีสปิน ขอ free spin หน่อย free spin ไม่เข้าเลยฮะ อันนี้ bet bet สูงนะห้าสิบรอบ free spin ยังไม่โผล่นะ ถ้ามันไม่โผล่นี่เจ๊งแน่เพราะว่าแพงไง เล่นทางละหลักร้อยเลยนะเพราะว่าอยากรวยไง สวยจ้า สามห้าหนึ่งอ่ะค่อยๆสะสมมา โอ้ย โอ้โหสองตลอดสองตลอด ห้าสิบรอบอีกห้าสิบจ้ะ ไปเลย bet ขนาดนี้มันต้องมีประมาณร้อยห้าสิบรอบฮะ มันน่าจะมาโอ้โห เท่าไหร่ครับผม ยิงเข้าไปนี่พันเลยฮะมาแล้วตัวพันมาตัวพัน พันเลยนะแต่ยังยังไม่ได้กำไรแล้วก็ยังไม่ได้ทุนนะใจเย็น <laughs> ว่าเรามาปรับ bet สูงนะเพราะว่าโลภไงฮะ เรียบร้อยอีกทีนึง พันฮะมาเป็นพันจ้าทีเนี้ย ได้เยอะกว่าโบนัสนะแต่ยังไม่ได้ทุนนะทุนแปดหมื่นสามนะเพิ่งแปดหมื่นหนึ่งนะ ลุ้นเนี่ยลุ้นนะฮะตอนนี้ลุ้น ลุ้น free spin เข้าอ่ะ โอ้โห ออกอีกแล้วไปยิงอะไรตรงนู้นเนาะ โอ้ย แปดหมื่นกำลังจะลงโอ้โหเอาเอาพันสามเลย ค่าเวลาได้ค่าเวลาได้ อืม มา ลุ้นจ้ะ อือลุ้นฟรีสปินให้เข้ารอบนี้นะ แล้วผมจะไป bet มันสูงอ่ะอยากได้ฟรีสปินอ่ะ เอาก้อนโตมายังไม่ยังไม่หลุดลงจากแปดหมื่นนะฮะ ไม่เข้าเลยว่ะ ไม่เข้าเลยว่ะ อืม ลุ้นอ่ะ ยิงธนูหักเลยนะยิงธนูหักเลยฮะ ธนูหักนะไม่ใช่หอกนะ ถ้าหอกหักก็อีกอันหนึ่งนะฮะ <laughs> ธนูหักกับหอกหักมันคนละอันเลย โอ้โหแม่งไม่เข้าอ่ะเฮ้ยใจร้ายจัง สามสิบรอบ อีกสามสิบ เดี๋ยวรู้เรื่อง โอ้หล่นลงมาที่เจ็ดหมื่นเก้าแล้วผม เอ้ามาแล้วครับผม มา นี่แหละ เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะบอกไว้ก่อนนะ เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะตานี้นะ โอ้อย่าบอกนะจะไม่ได้ตังค์ เอาเลยเว้ย มา เอามาคูณสามคูณสี่ไปด้วย เอาละสิเอามามา คูณห้าสวยไหม โอ้ย ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ฮะ โอ้โห เบาจังเบาจัง โอ้โหไม่ได้นะจะหมดแล้วพี่ อืมร้อยแปดสิบ โอ้กลับมาที่แปดหมื่นเนี่ย ไม่เท่าไหร่ฮะบอกเลยฮะ มันตัวไม่แพงโหย รอบนี้ได้มาแค่พันแปดครับผมคุณผู้ชม มันจะเข้าอีกไหม ลุ้นนะเผื่อฟุกเข้าอีกโอ้โหดอกนี้ฮะ น่าจะได้เยอะกว่าเนี่ยสองพันสองร้อยฮะได้เยอะกว่าฟรีสปินอีกนะ <laughs> โอ้โหมันไปขึ้นแปดพันแปดหมื่นสองอ่ะ นี่ไงได้เยอะกว่าฟรีสปินอีกเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหได้เยอะกว่าฟรีสปินอีก ตอนนี้ผมอยู่ที่ทุนนะฮะ โอ้โหกลับมาอยู่ที่ทุนได้แล้วนะฮะ ตรงนี้ผมกลับมาอยู่ที่ทุนนะฮะแปดหมื่นสามพันนะฮะ เล่นมาตั้งนานก็คือยังไม่ขาดทุนนะแต่ดูลักษณะเกมไม่ดีเลยฮะ เอาอย่างนี้เนาะทุกคนก็อยากเห็นความร่ำรวยนะ สี่สองศูนย์นี่ฮะสายสมุนไพรทั้งตัวนี้เลย หมุนมือฮะ เขาหมุนแพงเลยนะฮะ สี่สองศูนย์เข้าทีเดียวนี่สามหมื่นอย่างเงี้ยโอ้เจ็ดร้อยแปดสิบสี่เห็นไหม พันสี่ครับ กลับมาอยู่ทุนอีกแล้ว แต่สุ่มเสี่ยงนะผมบอกไว้ก่อนนะ เอ้ามาโอ้ตอนนี้ต้องแตกครับ นี่คือการหมุนมือนะผมกระโดดเบ็ดมาแล้วหมุนมือนะ ปรากฏว่ามันต้องเข้าแหละมันต้องเข้าแหละมา โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่จะว่าไงแล้วครับไม่เข้าเว้ย โอ้ยจ่ายด้วยนะจ่ายด้วยนะโอ้โหดอกนี้ครับผม อือหือมาแล้วฮะสองพันฮะ ตอนนี้เท่าไหร่เท่านั้นฮะถึงขั้นต้องเลิกเลยนะฮะ เพราะว่าเกมมันจ่ายยากจ่ายช้าไปนิดนึงฮะ <laughs> โอ้โหมาสิฮะตานี้มาครับผม การันตีว่ามาแน่ฮะ ห้าพันแล้วนะ โดนผมไปอีกนั่นโดนผมไปอีกนั่น โดนไปนั่นฮะ โดนฮะโดนเลยฮะเรียบร้อยฮะยิงธนูซัดเข้าไป มาเรื่อยๆนะก้อนโตมาเรื่อยๆนะครับหลักหมื่นแน่นอนนะตานี้เรียบร้อยฮะ แตกมาหมื่นหนึ่งพันแล้วนะครับตานี้ครับโอ้โหหน้านี้มันจะเหลืออะไรครับหน้านี้มันจะเหลืออะไรครับ เข้ามาหน้านี้บอกเลยว่าหากระจายฮะ ยิงอย่างนี้แตกกระจายครับผมเรียบร้อยฮะ โอ้โหหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบหกเว้ยโอ้โหคุ้มแล้วคุ้มแล้วที่รอคอยนะฮะเล่นนานๆนะฮะคุ้มเลยฮะ จบครับรางวัลรวม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเนี่ยมาดูยอดครับผมโอ้โหหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันครับ ทุนผมมี แปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนี้ยอดที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับผม แตกมา สองหมื่นแปดพัน ครับกำไร สองหมื่นแปดพัน ขออนุญาตลาเลยนะครับไปใช้เงินนะอย่าลืมใต้คลิปมีโปรโมชั่นดีๆเฮียเข้มขอลาไปก่อนนะใต้คลิปมีโปรโมชั่นดีๆย้ำเข้าไปเอาโปรด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ